สบายดีพี่น้องไปไปกินซินดัสนี่ได้พักอะีรยแบบไมเล่นเลยหลอกมัน

มาหนอนสินาตลอดนกีเดียประดามันไปเนี่ยปรามันอก็มันงดหมือนมาลงมามังัดเยอเนาะเนี่้อ่ะเกี่ยวไปก่อนเดีย่อ

อกบคนตาแบบอามาดิงกบออาม่า hmm. กันไปมอ่ะค่ะค่ะอือหนักหนาละจุอ๊โอ้จานี่มยหลดไหนคนมวยลพอวุนังยอวมาเราต้มก่เราเจียวไม่ยิงเยอะคามกพริกยารม Ndi, so fam mua tong mat gel Ani woi a yam puang a jaman ko Ani woi a jaman ko Ndi, ani woi a pak a tan si Ndi, ani woi a pak a tan si Ndi, ani